ไม่ใช่แค่เบอร์เก่า อองเดร โอนาน่าเผยความสำคัญ เลือกหมายเลขเสื้อแมนยู อองเดร โอนาน่านายทวารทีมแมนยูไนเต็ดเผยเบื้องลึกถึงการเลือกสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสี่ ของผีแดง ว่าไม่ใช่เป็นแค่เบอร์เก่าที่เขาเลือกใช้มาตลอดอาชีพพ่อค้าแข้ง แต่มันมีความหมายสำคัญที่สื่อถึงวันและเดือนเกิดของเขา โอนาน่าย้ายจากอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดและเขาเลือกเบอร์เสื้อหมายเลข ยี่สิบสี่ ทั้งๆที่หมายเลขหนึ่งว่างอยู่ หลังจากดาบิดเดเคอาผู้รักษาประตูสแปนิชย้ายออกไป ผู้รักษาประตูสแปนิชย้ายออกไปแบบหมดสัญญา ต่อกรณีดังกล่าวโอนาน่าระบุในคราวแรกว่าเป็นเพราะเขาสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสี่ กับทั้งสมัยค้าแข้งกับอาแจกและอินเตอร์มิลาน แถมเบอร์ ยี่สิบสี่ ในทีมปีศาจแดงยังว่างอยู่ เขาจึงเลือกสวมใส่ต่อโดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลง กระนั้นก็ดีล่าสุดการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเมื่อ ยี่สิบสาม กรกฎาคม มือกาวชาวแคเมรูนเผยความสำคัญของหมายเลขเสื้อเบอร์ ยี่สิบสี่ ว่าเป็นการผสมเลขวันเกิดและเดือนเกิดของเขา เนื่องจากเขาเกิดวันที่ สอง เมษายน ผมชอบเบอร์นี้มันเป็นวันเกิดของผม โอนาน่าเอ่ย สำหรับผมมันยอดเยี่ยมมันสวยงาม ผมชอบเสื้อตัวนี้ด้วย และผมหวังว่าจะได้สวมอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดีแม้จะบินไปสมทบกับขุนพลแมนยูไนเต็ดในการทัวร์อเมริกาแต่โอนาน่าไม่มีส่วนร่วมนัดอุ่นแข้งพิชิตอาร์เซนอล สองต่อศูนย์ เมื่อเช้าวันอาทิตย์เนื่องจากเขายังไม่พร้อม และต้องรอลุ้นว่าเขาจะได้ประเดิมสนามเฝ้าเสาให้แมนยูไนเต็ดเกมแรกนัดต่อไปที่ทีมมีคิวอุ่นเกลือกับเร็กแฮมวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมหรือไม่ ขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ